เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สล็อตซอย 9 ผู้ชมนะวันนี้อยู่เกม RomaX สุดยอดเกมที่ไม่เคยสร้างกำไรให้ผมเลยแม้แต่บาทเดียว <laughs> เล่นทีไรเสียทุกทีนะคุณผู้ชมไปก็แบบเทอร์โบแล้วกันนะถ้าคุณไม่เชื่อนะว่ามันเสียจริงๆนะเกมนี้ไม่เคยทำกำไรนะไปเลย กันแบบเทอร์โบคุณผู้ชมนะ มา ขอบคุณมาก นะ combo 2เข้าไปจัด combo 3เข้าไปนะแค่นี้จบ <laughs> ไปนะโบนัสในฟันทิ้งซะนะเกะกะ <laughs> thank you อาริกาโตอาริกาโตนะเอโตโกไซมาสดิเอ้าเทอร์โบก็เปิดอยู่นี่หว่านะ นี่คือหมดเร่งแล้วเหรอนะเร่งยังช้าเลยนะคุณผู้ชมรีบๆหมดตัวได้แล้วนะ <laughs> นะเพราะว่าเกมนี้มันเคยสร้างกำไรให้ผมอยู่แล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหเอาว่ะนะ และ combo 4มาเอาว่ะเข้าว่ะนะ combo 5ว่ะนะโอ้ combo 6ว่ะคุณผู้ชมของจริงนะ มา mega เฉย235ว่ะหรือว่านี่จะเป็นครั้งแรกครับที่ จะสร้างกำไร เป็นไปได้ นี่คือ first time ที่สร้างกำไรกับเกมนี้คุณผู้ชมนะ โอ้โหไม่แตกเลยห่วยแตกสุดๆ <laughs> เอาโอ้นะคุณผู้ชม เข้ามา เข้ามานะ combo 4สวยงามครับผมนะ บวกฟรี3เกมนะคุณผู้ชมไป นั่นแหละครับแล้วสิงโตช่องแรกไม่ผม ไม่ทำอะไร น่าแหละสวยงามไปน่าแหละเข้ามานะ ยังไงต่อว่ามาวัยรุ่นจบแล้วเหรอ13เกมเหรอไอ้คันนี้ ผู้ชม345บาทคุณผู้ชมดูที่ว่ากำไรเท่าไหร่กำไร220บาท <laughs> ขำจนหน้าตาไหลนะคุณผู้ชม ถ้าเราเลิกเราก็ได้กำไรแล้วนะ20บาท ไม่ใช่220นะแต่ถ้าเราไปต่อ เราก็จะขาดทุนเข้าใจไหมนะเข้าใจปะ นะนี่คือ first time เลยนะที่ได้กำไรนะจะเอาไงดีวะหนักใจวะ นะอยากจะเป็นครั้งแรกที่ได้กำไรเหมือนกันเพราะฉะนั้นเลิกดีกว่า <laughs> โคตรไก่เลยนะ เอาล่ะเผื่อเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกันนะ ขอทำลายคำสาปก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> ทำลายคำสาปไงว่าเกมเนี้ยไม่เคยทำเงินให้ผมเลยนะแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ทำเงินก็ออกเลยแล้วกันนะจะได้ทำลายคำสาปทำลายสถิติไงคุณผู้ชมเจอใหม่ครั้งหน้าแล้วกันบาย